วันนี้หนูก็จะพามาชมที่นานะคะ มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายมากๆนะคะ แปลงนี้ด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนลาดยางนะคะ หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ ถนนลาดยางเส้นนี้นะคะ ก็จะเชื่อมมาจากถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะคะ หมายเลข สองสามหกเก้า นะคะ ห่างจากแปลงที่หนูไปประมาณ สอง กิโลเมตรนั่นเองค่ะ
I'm not like the other girls, baby, don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone, 'cause I can't do without it. Tell me, tell me what's the move? I can't do this anymore, need something new.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ค่ะอยู่กับน้องเนยค่ะ จากทีมงานขายที่ดินโนภาคินรัตนะนะคะ วันนี้หนูก็จะพามาชมที่นานะคะ มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายมากๆนะคะ แปลงนี้ด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนลาดยางนะคะ หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ ถนนลาดยางเส้นนี้นะคะ ก็จะเชื่อมมาจากถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะคะ หมายเลข สองสามหกเก้า นะคะ ห่างจากแปลงที่หนูไปประมาณ สอง กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ปัจจุบันแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนหน้าแปลงนะคะ ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แปลงนี้นะคะจะมีหน้ากว้างนะคะ อยู่ติดกับถนนถึง สี่สิบสอง เมตร ยาวลึกหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ ประมาณ สองร้อยหกสิบสาม เมตรค่ะ แปลงนี้นะคะก็เหมาะที่จะมาสร้างบ้านพักอาศัยสร้างบ้านสวนนะคะ หรือจะมา ขุดลอกทำเป็นโคกหนองนานะคะ หรือจะมาซื้อเพื่อจัดล็อกแบ่งขายก็ได้นะคะ แปลงนี้ แปลงนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านพระงามหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอน เนื้อที่นะคะ หก ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวาค่ะ เจ้าของนะคะต้องการขายยกแปลงนะคะ ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ แปลงนี้ แปลงนี้นะคะก็จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะถึง สองร้อยสามสิบ เมตร ไม่มีประวัติน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ แปลงนี้ แปลงนี้นะคะก็ดินดีค่ะ เหมาะที่จะมาทำการ เพาะปลูก ท่านจะมาปลูกเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นก็ได้นะคะ แปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหอยนะคะ มาประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ และอยู่ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอพระทองคำนะคะ สถานที่สำคัญสำคัญของตัวอำเภอพระทองคำ ห่างมาประมาณ สิบแปด กิโลเมตรค่ะ ถนนลาดยางหมายเลข สองศูนย์ห้า นะคะ หรือถนนสุรนารายณ์ก็จะห่างจากแปลงที่หนูไปประมาณ สิบแปด กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะคะ แปลงที่ดินจะอยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมานะคะ ประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ หากเรานะคะเดินทางมาจากตัวกรุงเทพมหานครนะคะ แปลงที่ของเราก็จะอยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครนะคะ ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ไฟฟ้าประปานะคะ จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินออกไปประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ รูปแปลงที่ดินนะคะ ท่านก็สามารถรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงนะคะ ที่ทางทีมงานของเรานะคะได้ทำการ บินโดรนแล้วก็ตีเส้นสีแดงๆไว้ให้ท่านได้รับชมแล้วนะคะ รูปแปลงสวยงามนะคะ หากท่านนะคะสนใจแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ สามารถเดินทางมาชมที่ดินนะคะ ได้ตามพิกัดนะคะ ที่ทางทีมงานของเราค่ะได้ทำการ แปะพิกัดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือท่านจะโทรมาสอบถามนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ค่ะ หรือจะ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์นะคะ ขอดูโฉนด หรือขอรายละเอียดต่างๆทางไลน์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาให้ที่ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ กับคลิปนี้นะคะ หนูและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ